พบกับผมอีกเช่นเคยกับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกับ mix สวยๆ วันนี้ที่นำเข้าจากต่างประเทศ สภาพเรียกได้ว่าสวยเหมือนใหม่มากๆนะครับ เป็น Yamaha นะครับตระกูล GF 12/12 เสียงดีมากๆนะครับ ตัวนี้นานๆเราจะได้เห็นกันทีครับ ตัวนี้มีไมค์นะครับ 8 ไมค์ mono 2 สเตอร์นะครับ มี low cut ให้ มี EQ ให้ 4 เม็ดนะครับ ตัวนี้เด็ดมากสำหรับงาน PA นะครับ หรืองานที่ต้องการใช้ aux เยอะๆนะครับ ตัวนี้มาถึง 6 aux ครับ บอกได้เลยว่าใสกว่าตระกูล MG XU ใสกว่าเยอะครับ ใสกว่ามากๆเลย ถ้าคนชอบใสแน่นนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับ สไลด์ใหม่ๆนะครับ นี่เครื่องงามมากนะครับ และของเรานะครับทำการตรวจเช็คหรือทำความสะอาดทุกจุดนะครับ จุดไหนเราเจอปัญหาเราแก้ไขให้หมดนะครับ และเรายังรับประกันให้คุณอีก 3 เดือนเต็มนี่ เวลาเปิด aux ก็ดันสไลด์ main aux ครับ เปิดรอไว้เลยนะครับโอ้ยมีตั้ง 6 aux นะครับ สบายๆนะครับ ส่วนของ return มาให้ 2 ชุดนะครับ เปิด return รอไว้ได้เลยครับนี่ แล้ว return เนี่ยยังสามารถส่งออก aux ได้นะครับ เช่น คุณต่อ aux 1เป็นมอนิเตอร์ คุณก็บิด aux 1เอฟเฟกก็จะตามไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเราต่อ aux 2เป็นมอนิเตอร์แล้วก็บิด aux 2ครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ยังสามารถส่งไปยังกรุ๊ปได้ด้วยนะครับ มีระดับไฟ UV บอกเครื่องสวยสุดๆ ใครได้ฟังเสียงตัวนี้แล้วจะน้ำลายยืดเลยนะครับ เพราะว่าใสมากๆครับ เครื่องแท้เราทำการแปลงไฟเป็น 220 โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับหม้อแปลงอยู่ด้านภายในครับ เสียบปลั๊กใช้ได้ทันทีนะครับ เรามาดูส่วนด้านหลังกันนะครับ ใช้งานไม่ยากครับ ใส่ไมค์ใส่มือถือใส่คอมพิวเตอร์นะครับ insert นะครับเราส่วนมากเราจะใช้อยู่ 2 แถวนี้นะครับ insert กับไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ส่วน 9 10 11 12 เนี่ยจะเป็นลายสเตอร์ที่ส่วนมากคนก็จะนิยมเอามือถือมาใส่นะครับ เอาบลูทูธหรือเอาอะไรที่เป็นเครื่องรับปล่อยสัญญาณมาใส่นะครับ ก็สามารถใส่ได้ 2 รูปแบบคือ RCA แล้วก็ phone นะครับ ในส่วนของ aux นะครับ aux return นะครับนี่ครับ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น CR out ก็คือ Control Room ย่อมาจาก Monitor นะครับ Group out นะครับ aux นะครับนี่ใส่ Monitor ใส่ Monitor ใส่ Effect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  แล้วแต่นะครับ แล้วก็ไปยัง EQ นะครับ ก็คือ Stereo Output Body เครื่องสวยงามสุดๆครับ ตัวนี้นะครับ แล้วยังรับประกันให้คุณอีก 3 เดือนเต็มนะครับ สบายใจหายห่วงนะครับ เมื่อซื้อกับเรา1ซาวโปนะครับ ของเราทำเหมือนเราใช้เองนะครับ สโลแกนผมต้องสวยไว้ก่อนจบอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าขายไปแล้วให้ลูกค้าไปนั่งซ่อมต่อไม่ใช่เรานะครับ สวยๆ อย่างเงี้ยผมไม่พลาดแน่นอนครับ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อโทร 082-329-2891 นะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาให้ถึงแสนไปเลยนะครับ แสน Subscribe ไปเลยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดของสวยๆ งามๆ แบบนี้นะครับ ใครที่ใช้งานไม่เป็นนะครับ กลัวใช้ไม่เป็นมาที่ร้านได้ครับ เราสอนท่านจนเล่นเป็นแน่นอน สบายๆ รุ่นนี้เล่นง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนครับ แต่แค่ต่อเนื้อเสียงก็ดีมากแล้วครับ โอเค ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ